ตอนนี้น่าจะ สิบสอง องศา สิบสาม องศา ถึงแล้วอิซอนดง มาถึงลอตเต้เวิลด์แล้ว แล้วก็เราให้เด็กๆกับผู้ปกครองลงอควาเรียมไปแล้ว ส่วนเราก็ก็จะมาช้อปปิ้งซะหน่อย โอ้ซิ่ง
ไม่เหลือแล้ว
ทำไมนะเอาบัตรเอาบัตรไปรูดแล้วรูดไม่ได้
ว่าไม่รับบัตรใช่อ๋อเงินหมด
เออ ใช่ไหมเสื้อเท่าไหร่นะหกหมื่น ไปถึงเคาน์เตอร์
เลขหนึ่งมันแอบ
ไปถึงเคาน์เตอร์แสนหก <laughs> จะบาดเจ็บไปกว่านี้อีกไหม
ไม่มีแล้วกูมีเหลือสี่หมื่นวอนกูไม่มีเจ็บกว่านี้แล้ว
พวกน่าจะไปสอยรถอะไรเข้ามาเนี่ย <laughs> เป๋าตังหายเพื่อนๆนั่นเราคาใจ เราก็เลย <laughs> อยากจะขอขึ้นไปดูบนรถเอง ซึ่งถ้าขึ้นไปดูบนรถเองแล้วมันไม่เจอ ก็จะได้จบ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะได้โทรไปหาที่ศูนย์อีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีอะไรให้เราบ้าง เราตั้งใจ เอาพินบอร์ดเกรสไปให้เขาเพราะเขาที่แล้วเขาชอบหมวกเรามากป้าป๋าป้าป๋าได้หมวกกี่ใบแล้วครับผม
สองครับ
อืม ตัวเท่าเธอเลย <laughs> วิดีโอนะ ใครจะไปเชื่อ <laughs> โกะยังอยู่เลย บ้าไปแล้ว
That guy for me from from my baby.
โย day three ที่หรือ four วะ เออ นั่นแหละ
โอ้แล้ว
four ก็นี่มาถึงจุงโน่แล้ว เดี๋ยวกำลังจะเดินไปอีกซอนดง ก็เดี๋ยวกินข้งกินข้าวก่อนเดี๋ยวพาเด็กๆไปอควาเรียมวันนี้ ตอนนี้น่าจะ สิบสอง องศา สิบสาม องศา
แต่หนาวลมอ่ะ
เออแต่ลมแรงแต่นี่ไม่หนาวมากเท่าไหร่ถือว่าทริปนี้ไม่ไม่หนาวมากสำหรับเรา แต่ก็กำลังเย็นๆ เดี๋ยวไปดูว่าหาอะไรกินมีอะไรให้น่ากินบ้างเดี๋ยวไปเดินดูกัน ถึงแล้ว อิกซันดง หนึ่ง
มีดาดฟ้าด้วยนะ
หนึ่งปีผ่านไป ก็ยังไม่เปิดอยู่ดี เขายังไม่เปิดโครงการหรือว่าเขายังไม่เสร็จก็ไม่รู้ แต่อนุใกล้แล้ว ถึงแล้วอิซันดง เราจะไปหาร้านข้าวเหรอเปล่า ร้านแว่นที่มันขายของวินเทจ <laughs> เริ่มต้นวันด้วยการช้อปปิ้ง ไป ลุย เกิน โอ้ดี เอ ไส้ย่างวาซาบิไข่ดอง after ส่วนผักไปอยู่จานโน้น ก็ถ้าเพื่อนๆจำปีที่แล้วได้เรามากินร้านเนี้ย แต่ว่าปีที่แล้วเป็นอาหารญี่ปุ่นเว้ยเมื่อกี้ไปร้านอาหารญี่ปุ่นอีกร้านร้านใหญ่มาแต่คิวมันเยอะ ก็เลยคิดว่ากลับมากินอาหารญี่ปุ่นร้านเดิมก็ได้อร่อยดีกลายเป็นว่าเอ้า ร้านแม่งเปลี่ยนเจ้าของแต่ร้านข้างในร้านเดิมเลยนะแต่เปลี่ยนไปเป็นร้านขายแบบอาหารเกาหลีแทนเป็นไส้ย่างเป็นหมูผัดไก่ผัดแทน แต่ข้างในเหมือนเดิมเป๊ะเลยนี่ก็เลยงงว่าอ้าวอะไรวะเนี่ยแต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยดีกินได้เพลินๆเหมือนอารมณ์แบบกินข้าวผัดกะเพราแบบเผ็ดน้อยอะ มาถึงลอตเต้เวิลด์แล้ว แล้วก็เราให้เด็กๆกับผู้ปกครองลงอควาเรียมไปแล้ว ส่วนเราก็ก็จะมาช้อปปิ้งซะหน่อย เดินเลี้ยวมาเจอร้านแรกไปเลยจ้าคาหาดแต่จริงมีเปิดที่ไทยแล้วแหละ แต่ขอเข้าไปดูหน่อย ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โคตรซิ่ง ก็ตอนนี้ เกาหลีเขาก็เริ่มจัดงาน คริสต์มาสกันแล้ว
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้ว เริ่มมีเมื่อวานเมงดอนนั้นเมงดงก็เริ่มมีฟงมีไฟอะไรกันแล้ว
เริ่มตังค์หมดแล้วครับตอนนี้
<laughs> ไอ้สัตว์
หมดทั้งสดทั้งโอน
เออทำไมนะเอาบัตรเอาบัตรไปรูดแล้วรูดไม่ได้
ไม่เหลือแล้ว แต่นึกว่าไม่รับบัตรใช่อ๋อเงินหมด
เออ
แล้วก็ไม่บอกกู
<laughs> ไม่เตือนกูเลย
ก็บอกเออ no have money ก็บอกไปสิ
โอเค เดี๋ยวกำลัง ไปอีกตึกหนึ่งที่เป็น ที่เป็นสวนสนุกแล้วก็วาย ไปตึกหนึ่งที่เป็นสวนสนุกแล้วก็จะไปซองซูแล้ว ตึกก็ไม่เท่าไหร่หรอก เฉียดฟ้าไปเลย <laughs> โยตอนนี้วาร์ปมาซองซูแล้วมันถึงเวลาของเราแล้วซองซูอ่ะโห แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิมันสิบเอ็ดองศา feel like หก
Feel like หก
ลมดีมากที่แรกก็ใส่คลุมๆตอนนี้ต้องใส่ทั้งตัวแล้ว เดี๋ยวถ้าเอาไม่อยู่จะเอาเวสมาใส่ทับอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันว่าซองซู สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรใหม่ๆและน่าสนใจบ้างไปลุยโกโก้ <laughs> ย่อไป นี่เรากำลังเมื่อกี้เดินไปมาตินคิมมาใช่ไหมเสื้อเท่าไหร่นะหกหมื่น ไปถึงเคาน์เตอร์ไปถึงเคาน์เตอร์แสนหก
เลขหนึ่งมันแอบ
ไม่เป็นไร
แอบนิดหน่อย
เออไปลุยลุยนี่เข้าเดี๋ยวเข้าถนนหลักแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูที่ว่า Human Make อะไรนะ Velvet Truck มีแหล่งว่าแถวเนี้ยมี ซี พี Company เปิดใหม่แล้วก็มีร้านแคมป์ที่ขายทะเลมีขาย ดูกันว่าจะบาดเจ็บไปกว่านี้อีกไหม
ไม่มีแล้วกูมีเหลือสี่หมื่นวอนกูไม่มีเจ็บกว่านี้แล้ว
โอ้มันก็รีบบอลไปหน่อยเฮียแค่สี่หมื่นบาทให้เหลือให้กูเล่นหน่อยสิ
เต็มที่ก็บอดบอดกินไป
โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่ามีร้านอะไรน่าสวนจวยมั่ง นี่ขนมปังเกลือดูข้างบนสิโคตรเฟี้ยว ฮ่าฮ่าฮ่า เอาอย่างเรื่อง โอ้โห ไม่ได้อินเท่าไหร่นะแต่ว่าเพลงใหม่จีดากอนแต่งเฉยๆ นี่ไง เราเริ่มเป็นเทศกาลคริสต์มาสกันแล้ว
ซื้อมาน้ำทุกตัวด้วย
อะไรนะ
ซื้อมาน้ำทุกตัว
นั่นมันหลุย อ๋อนี่เป็นมาน้ำอยู่นี่ดีกว่า เออ เหมือนมันมีที่กั้นอยู่
จะกลมไหมเนี่ย
แต่ถ้ามาถึงแล้วอิ่มแค่นี้ก็อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว โอเค แล้วก็ได้กินสักทีจุกุมิกินเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยว เรากำลังจะกลับไปฮงแด ถ้าทันจะไปแวะช็อปนิวิล่าหาโดฮานหน่อย ไม่รู้จะทันหรือเปล่า เดี๋ยวรถไฟไปประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้กี่โมงวะ อ้าวชิบหาย สามทุ่ม ถึงนู่นก็ประมาณสามทุ่มสี่สิบไม่ทันแน่แล้ววะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวรีบไป
แค่นี้เหรอ
ยอถึงฮงแดแล้ว แต่ว่ามาไม่ทันอะไรเลย ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับที่พักแวะซื้อของซื้อของแล้ว แล้วก็มาเจอกับนี่ ไม่รู้ไปเจอกับอะไรมา นี่ พวกน่าจะไปสอยรถอะไรเข้ามาเนี่ย บุบเจียว
เพราะตรงนี้ก็กว้าง
ยาว Day five แล้ววันนี้เราจะไประเบิดตัวเองกันที่ที่ไหน
จอง
อัพกุจองโรดิโอสตรีทก็ Chrome Hearts Supreme Stussy Parley <laughs> ก็ไม่รู้ไม่รู้จะเหลือชีวิตรอดกลับมาหรือเปล่า เนี่ยออกจากที่พักแล้ววันนี้ตอนนี้ สิบ องศาแล้วก็กำลังจะฉ่ำขึ้นเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวรอดูว่าตอนเย็นจะเท่าไหร่แต่คงไม่ฉ่ำเท่ารอบที่แล้วหรอก คงไม่ทรมานเท่ารอบก่อน แล้วเดี๋ยวกำลังเดินทางไปแล้วเจอกัน โย่
เลี้ยวนี่ได้ใช่ไหม
ถึงแล้วจ้าจริงไม่ต้องเรียนมุกเลยนะเรียนเรื่องก็ได้ อัพกุจองโรดิโอสตรีทแต่ว่าวันนี้เราลง อีกด้านหนึ่งของ ถนนก็เลยไม่ค่อยคุ้นหน่อย <coughs> เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อน โอ้เย็นเย็นเย็น อ่ะเราจะพาดูว่า วันนี้จะเจ็บตัวหรือไม่เจ็บตัว เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วมาแรกเลย วิ่งดิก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 เข้าไปเลย มื้อแรกของวันนี้กับข้าวปลาเก๊โอ้ย อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ระวังชน
แล้วก็ใส่น้ำ
จริงเหรอ
นะครับ
ใช่
ระวังชนนี่นะ
มา
เอาข้าวคลุกเหมือนเดิม เอาช้อนคลุกเหมือนเดิม กินข้าวต้ม พอยัง
เอาละแกกินที่ถูกต้องใช่ไหมเราแยกข้าวไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ <laughs> เป๋าตังหายเพื่อนๆน่าจะตกบนรถเมล์แล้วตอนแรกเรากลับไปดูที่ที่พักมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วแม่งเชื่อไหมว่ารถเมล์ตอนที่เรารอแม่งคันเดิมเลยไอ้เหี้ยแต่เราไม่ได้ขึ้น แล้วสุดท้ายเป็นไงนี่ก็เลยกะว่าโอเคแม่งตามไม่ทันแล้วเรียกแท็กซี่ตามมันก็ตามไม่ทันแล้ว ก็เลยกะว่าเดี๋ยวรอรถเมล์มันวนกลับมาประมาณสี่สิบนาทีแล้วลองขึ้นไปเลือกดูว่ายังอยู่หรือเปล่า ถ้ายังอยู่ก็ถือว่าโชคดีไปนะว่ากัน ก็แค่ใช้ไม่ได้เฉยๆไงแต่เงินมันก็ยัง ตายแล้วตายแล้ว มา อืม ไม่มีคนรอแถวเลย นี่ก็โล่งๆเลย
จะกันแล้วเปียกหมดแล้วเนี่ย
เอาจริงๆมาเที่ยวแม่งไม่เคยต้องมาลุ้นเลยขนาดนี้มาก่อนเลย คือเราอ่ะทำโทรศัพท์เป๋าตังค์ตกรถเมล์เว้ย แล้วเราก็กลับหาที่ที่พักตอนแรกเราไม่ชัวร์ว่าเราออกมาหรือเปล่าแต่ไปถึงที่พักกันที่พักก็ไม่มีซึ่งมันก็ชัวร์แล้วแหละว่าตกบนรถเมล์แล้วทีเนี้ยตอนที่เราออกมา แม่งรถคันเดิมเลยผ่านหน้าเราไปเว้ยแต่เราไม่ขึ้นเพราะเราคิดว่าเออจำหน้าคนขับมันไม่ใช่คนนี้เราก็เลยไม่ขึ้นไป แล้วกับตอนนี้เราก็กลับไปอยู่ที่อัปปูจอง แล้วเราก็คอยเช็คในแอป Naver ว่ารถเมล์ทะเบียนนี้มันจะมาเมื่อไหร่ซึ่งตอนนี้มันออกจากอู่ไปแล้วมันอยู่กลางน้ำมันกำลังจะถึงกลางน้ำแล้ว ก็แสดงว่ามันใกล้ถึงเราแล้วเราก็เลยไปดักรออยู่บนรถเมล์เดี๋ยวรถมาเนี่ยเราจะขอขึ้นไปค้นดู ซึ่งตอนนี้เราก็ให้เพื่อนเกาหลีของเราอ่ะ เอ่อโทรไปเช็คกับเขาตอนแรกไปแจ้งความให้เพื่อนไปแจ้งความไปแล้วตอนนี้ก็ให้เขาโทรไปเช็คกับทาง ศูนย์รถอยู่ว่า เขาเจอไหมที่ศูนย์รถเพราะรอบแรกอ่ะเขายังไม่เจอคืออาจจะด้วยความที่ว่ายังไม่ยังไม่มีคนเก็บกระเป๋าตังค์เราไปได้หรือว่ามีคนเก็บไปแล้วแล้วก็เก็บไปเลยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราคาใจ เราก็เลย <laughs> อยากจะขอขึ้นไปดูบนรถเองซึ่งถ้าขึ้นไปดูบนรถเองแล้วมันไม่เจอก็จะได้จบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะได้โทรไปหาที่ศูนย์อีกทีหนึ่งว่า มีไหมซึ่งถ้าไม่มีจะได้จบมันจะได้หายคาใจกัน อ่าเพื่อนๆลองคอมเมนต์ไว้ข้างใต้หน่อยว่า เราเจอกระเป๋าตังค์หรือเปล่า ไปแล้ว ก็สรุปว่าที่เราตามเพื่อนไปบนรถเมล์คันนั้นไม่เจอซึ่งไม่รู้ไม่เจอเนื่องจาก เขาเอากระเป๋าเราอะไปเก็บไว้ที่ศูนย์แล้วหรือเปล่าหรือว่า มีคนแม่งหยิบมือบอลมือดีหยิบไปแล้วจริงๆก็เดี๋ยว รอลุ้นพรุ่งนี้เช้ากันอีกทีนึง กลับมาฮงแดแล้วครับ นี่กำลังจะไปหา เพื่อนเราที่นิวิล่าสโตร์อินฮงแด ให้ดูซิว่า เขาจะมีอะไรให้เราบ้าง เราตั้งใจ เอา pin บอร์ดเกรสไปให้เขาว่าเขาที่แล้วเขาชอบหมวกเรามาก ซึ่งเราจะให้หมวกเขาไปทั้งใบก็ไม่ไหวแพงชิบหายเลย <laughs> ก็เลยได้แค่หมวก ไหนดูซิไหนดูรูปหล่อเนี่ย รูปหล่อได้ของเล่นยัง ว้าอย่างกับหนุ่มเกาหลี อ่ะให้เดี๋ยวถึง shop แล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศใน shop มาให้ดูจากการทริปนี้ครับ เราเป็นคนทำคอนเทนต์หมวก เรายังไม่ได้หมวกเลยสักใบหนึ่ง นี่ครับป้าป๋าป้าป๋าได้หมวกกี่ใบแล้วครับผม
สองครับ
อืมถามหรือเปล่า
ฮะ
ถามหรือเปล่า
เออไอ้แบบของเกาหลีไง
<laughs> เอ้ป้าป๋าได้ไปสามใบแล้วครับผม นี่คิดว่าวันนี้อาจจะได้กันสักหนึ่งใบ
นิวอีแล่
นิวอีเล่ไปไปโกโก้ ว้าว เมื่อกี้มาจากนิวิล่าแล้วโถ่เอ้ยวันนี้โดฮานเพื่อนเรา day off ซะแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีว่างๆอยู่เดี๋ยวเราค่อย เดินมาหาโดฮานใหม่เพราะว่า เราตั้งใจจะเอาของมาให้เขาอยู่แล้ว ก็เลยไปโดนหมวกมาเดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวทำรีวิวลงเลยวันนี้ ไม่มีคลิปลงอยู่พอดีเลยที่ผาย <laughs> เดี๋ยวเป็นแบบว่า unbox in Seoul ไปเลยทีเดียว ลงคลิปใหม่แม่งเลย ไปเดี๋ยวเดินพาเด็กๆไปซื้อตุ๊กตา เอ๊ะ หรือว่าไม่ซื้อแล้วนะป้าป๋า เอ้ยทำไมเล่าโหเขาอุตส่าห์เป็นคนเก่งต้องซื้อให้เขาสิ <laughs> ไป ยอ day six แล้ววันที่หกแล้วเพื่อนๆ แล้วก็ วันนี้เราไปหาอะไรกินบุกชอนกันก่อน แล้วเราจะไปช็อปนิวิล่าสาขาใหม่ที่เขาว่าเป็น flagship ที่บุกชอน และเสร็จจากบุกชอนแล้วจะไปไปไหนวะ ไปตลาดเสื้อผ้าเด็ก แล้วก็จะไปดูของฝากแล้วเราก็จะกลับมา ผจญภัยที่ฮงแดเมื่อกี้ตัวอะไรโผล่หัวมาไม่รู้ <laughs> โอเค เริ่มวันแล้วเดี๋ยว ตอนนี้เรื่องกระเป๋าเขาติดต่อบอกว่าให้รออีกชั่วโมงหนึ่งให้ลองโทรเข้าไปที่ศูนย์เขาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคนรับ บอกว่าจะได้คืนในเร็ววัน และขอให้ได้เงินในกระเป๋าคืนด้วย ถึงอังกุกแล้ว ตอนแรกเรามี choice ไว้ว่าจะเป็นปลาย่างหรือสามชั้นใช่ไหมแต่ว่า ลูกทัวร์เรียกร้องสามชั้น ก็เลยจัดให้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาทัวร์โซนใหม่อังกุกที่ว่ามีช็อปเปิดมาหลายๆอันกัน ของเป็นกระต่ายตัวใหญ่น่ารักเชียว ก็เป็นนิทรรศการพับกระดาษนะจะบังเอิญเดินผ่านมาเจอก็น่าสนใจมากแล้วทุกอันของเขาอ่ะ คือเขาใช้กระดาษแผ่นเดียวเลย uncut one square ก็คือสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน ไม่มีตัดเลย โคตรเจ๋ง
หิวแล้วไม่เอาใครเลย ปึ๊บหมดเลย แล้วไงต่อ
เนี่ยเหมือนมี exhibition อะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นแบบเป็นดอกไม้เพียบเลย โอ้ย มีกล้องแล้วไม่ถ่ายเลยไม่เดินเลย <laughs> เอาพี่กัปตันเดินแทน
เร็วไปเร็ว
ช็อต
แลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วย สตอรี่
โอ้ย Inside Out ด้วย นี่พี่ follow ตัวใหญ่ ตัวเท่าเธอเลย <laughs> ตัวเท่ากันเลย เห็นหน้ามา วิดีโอนะ ต้องบอกว่า เป็นการกลับมาหา เขาเรียกอะไรนะ องค์จักรพรรดิผู้ก่อตั้งในรอบน่าจะสิบปีได้อยู่เหมือนกันมั้งเนี่ย เพราะตั้งแต่มาเกาหลีครั้งแรกก็ ไม่ได้กลับมาตรงนี้อีกเลย <laughs> เพราะว่า ไม่รู้มาทำไม แต่วันนี้มีสาวๆเขาอยากมากันเราก็เลย ต้องมาซะหน่อย แต่แถวนี้จริงๆอ่ะเป็นวิวเป็นโซนที่แบบ ถ่ายรูปสวยเดินเล่นสวยมาก เพราะมันโปร่งแล้วมันได้วิวเป็นแบบเนี่ยดูดิ นี่วิวแม่งภูเขาขนาดนี้ ใช่ไหมใครพาสาวๆมาเที่ยวก็จริงๆก็เป็นหนึ่งในที่แนะนำแหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้มีอะไรมากมายนอกจากถ่ายรูป อ่ะเขียวแล้วเธอปะ ก็ ตอนแรกเราก็คุยแล้วนะว่าเอ้ยจะพระราชวังไหมไม่เอาเอาไม่เอา ตอนนี้แก๊งครอบครัวเขาก็แยกไปแล้ว เพราะว่าเขาจะไปถ่ายรูปใส่เปลี่ยนชุดพระราชไอ้ฮันบกไปถ่ายในพระราชวังกันเดี๋ยวเราก็เลยว่า ก็จะแยกไปที่ซูเปอร์ไปซื้อของฝากเลยแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอกับเพื่อนๆที่ฮงแด นี่เรากลับมาฮงแดแล้ววันสุดท้าย เราก็เลยเอาของไปเก็บแล้วออกมาเดินเล่นหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้เราขึ้นเครื่องตอนสี่โมงใช่ไหมก็อยากจะไปสนามบินเร็วหน่อย เพราะว่าไปอ่านมาเขาว่าคนเยอะขนาดเผื่อเวลาสามชั่วโมงแล้วยังวิ่งแล้วก็เลยอ้าวชิบหายแล้ว เราก็เลยคิดว่าเราต้องออกจากที่นี่ไวหน่อย วันนี้ก็เลยมาเก็บตกอะไรที่เรายังไม่ได้มาอย่างเช่นร้าน Work Sound Baby มาดูซิว่าการเดินมา Work Sound จะเป็นการหาเรื่องใส่ตัวหรือเปล่า หาเรื่องหาเรื่องเสียเงิน อ่ะโอเค เราไปดูของในร้านกัน ร้านอะไรเนี่ย Work Sound Work Sound ใครจะไปเชื่อ <laughs> โกะยังอยู่เลย บ้าไปแล้ว โอเค ไอศครีมพิเรเดบอย พูม่าเอเซบ้าไปแล้ว
โอเค เปิดกระจกเปิดกระจกเลยค่ะ เปิดกระจกเลยค่ะแม่เห็นหน้าเห็นหน้าค่ะ อุ้ยอย่าไปเปิดฝั่งนู้นหรือเปล่า โอ้
ก็โหเฮ้ยผมทรงแบะหีควายหมดเลย ก็ <laughs> วันสุดท้ายแล้วเงินก็ร่อยหรอ ก็เลยมาจบที่ชุด party set ทำกิน เองเพราะว่าเพื่อนๆเขาออกไปตัดผมกันสาวๆก็ไปช้อปปิ้งกันเพราะว่าเห็นว่า
Happy Meal
วันคืนสุดท้ายแล้วเขาก็อยากจะแบบว่าสนุกสนานกันกันเลยก็เลยอ่ะโอเคเราก็เลยกลับมาหาอะไรกินที่ห้องแล้วเดี๋ยว เพื่อนเรากำลังกลับมาก็คงซื้อเครื่องหนงเครื่องดื่มอะไรเข้ามานี่เดี๋ยวดู party set เย่ เป็นไงเป็นไง 안녕 안녕하세요
พอคนเกาหลีแล้ว
안녕하세요 <laughs> เย้เป็นไงเป็นไงเป็นไง เฮ้ย
ยาวนานมาก เดินไปชั่วโมงครึ่ง
นี่ยังทำอะไรบ้างดัดไหม
Are you okay ตลอดเวลาเลย
อายุโอเค
Are you okay
เขากลัวไม่ชอบไง
ดัดไหม
Are you ดัด
เย้เพิ่มดาวเหรอ
เออใช่
เขาบอกเป็นดัดเขาบอกดัดอะไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
เท่าไหร่
ทั้งหมดแสนสี่
แต่สี่สามพันอะ
เออแต่รวมของกัปตันด้วยนะ ของกัปตันแล้วประมาณสองหมื่นมั้ง
เอาตักตักกัน
เขาบอกกับแบบไม่จัด
ครับครับ
Yo last day in Korea แล้วก็ ให้ดูดิ เหงื่อออกเว้ย อุณหภูมิไม่ถึงสิบองศาเหงื่อออกร้อนเหรอเฮ้ยเฮียเหนื่อย โอ้ที่พักอยู่ชั้นสี่ไม่มีลิฟต์ โอ้โหกระเป๋าประมาณ แปดใบ กับถุงอีกเพียบเลยแล้วนี่ดูเป็นไงแมนแมนผู้ชายสองคน
ผู้หญิงเป็นไง
ตายผู้หญิงเป็นไงผู้หญิงโน่นไปร้านกาแฟซื้อขนมปัง แม่ง เหนื่อยชิบหาย นี่กำลัง
นั่งรถบรรทุกนะ
กลับ ได้ปะวะ คือขอขึ้นไปสนามบินด้วยเลย นี่กำลัง เอ่อใช้คำว่าอะไรวะขนของจากหน้าที่พักมาร้านกาแฟแล้วก็มารอสาวๆเขาไปช้อปปิ้งโอลิฟยังกันอยู่ ไปแล้ว แล้วเดี๋ยว ถึงสนามบินเดี๋ยวเราถ่ายสุดท้าย นะ เจอกัน มึงมึงเอากัปตันใส่ถุงเลย มึงเอากัปตันใส่มึงเอากัปตันใส่ถุงส้มอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้วันก่อนก็จะยกล้อไปทีนึง วันนี้สงสัยจะแบะฉีกขา ดูทรงแล้ววันนี้
จะเอาไม่อยู่เลย
ร้อนมากเรากำลังกลับไป อินชอนแล้วสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปออกมาอีกทีว่าเราได้อะไรมาบ้างคิดว่านะเอองั้นก็เดี๋ยวกลับอินชอนกัน